สวัสดีจ้า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินหรอ เดี๋ยวเดินไปหานะ
ถ้าใครไม่ได้ยินก็ฟังเสียงหัวใจนะครับ
นี้หนูเป็นมังกร
หนูเป็นมังกร วันนี้หน้าหนูแพงว่ามีเพชรเต็มไปหมดเลย
ได้วันนี้แต่งเป็นมังกรครับเป็นรูปมังกรเป็นเพชร สวยมากสวยมาก
นั่นน่ะสิ
สองเต้นอ่ะ
เมื่อกี้ยังคุยอยู่ว่าถ้าเฮียแต่งแบบเนี้ยจะ เฮียก็จะเป็น
เฮียก็จะสวย
หล่อ ถ้าแต่งอย่างนี้คือเฮียจะสวยใช่ไหม เดี๋ยววันสักวันหนึ่งถ้าเฮียสวยกว่าหนูทำไงอะ
เราก็หล่อสู้เขา
ใช่เพราะว่าวันนี้ทรงผมหนูหล่อมาก อะไรใส่มาไม่ใส่
อ๋อแต่ทำเสียงให้น้อง คือเดี๋ยวนะเดาเลย
ใครมาแต่เช้าบ้างฮะ มาแต่เช้าไหม
มากี่โมง ตี 4มาตักบาตรหรอ
ตี 4
แต่ดีจ้า
มาฝั่งนี้บ้าง
พี่